เนี่ยหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องของเรา ส่วนเนี่ยแก๊งเด็กเรียนไม่รู้จะเรียนเก่งไปถึงไหน
พวกเขา
และนี่คือแก๊งของพวกเรา แก๊งนางฟ้าประจำห้อง ส่วนพวกเนี้ยแก๊งอันธพาลนิสัยไม่ดีเลย หน้าตาก็งั้นๆอะ ส่วนเนี่ยแก๊งขี้เมาประจำโรงเรียน เลิกเรียนเหรอ นู่นร้านเจเพนจ้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ นักเรียนเราเพิ่งสอบเสร็จกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นอาทิตย์นี้นะครูจะให้พวกเธอเคลียร์งาน แล้วถ้าใครเสียงดังนะครูจะให้หัวหน้าห้องจดชื่อมาให้ครูด้วยเข้าใจไหมหัวหน้า
เข้าใจครับ
งั้นครูไปแล้วครูจะไปทำธุระครูต่อ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ใช่เสร็จแล้วจ้า เสร็จยัง
ใกล้เสร็จละ ดีเนาะทีนี้จะไม่ต้องไปช้า
เฮ้ยไปทำรอบดิ
ไม่ใช่ทำไมไม่ทำเองจะจบแล้วนะ
คุณมากกว่าน่ารำคาญว่ะ
รำคาญอ่ะหมดรอบนั้นแล้วไปไป
เฮ้ยเวลาเอาแล้ว
มาเคลียร์งานมันจะได้มีงานซัก
เย่จะได้เก็บสักที เดี๋ยวนะ ทำนี้ก่อนทำนี้ก่อนทำนี้ก่อน
นี่ก่อน
เสร็จแล้วที
เอาไปส่งมา ไป ทุกคนส่งงานเร็วหมดเวลาแล้วใจล็อก
ไปเรียกไปส่งแล้ว
มา
ชิง
ช้าช้ามาก เร็ว
เฮ้ยนายงานที่ยืมไปอยู่ไหนอ่ะ
ไปหาเองดิน่ารำคาญว่ะ
ทำไมอ่ะเอาไปได้ก็เอามาคืนได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณทำอะไรกัน
ก็เพื่อนนายอ่ะเอาไป งานเพื่อนเราไปแล้วก็ไม่เอามาคืนอ่ะ
ทำไมถึงทำนิสัยกันอย่างนี้อ่ะว่าเป็นได้แค่ประธานอยู่ข้างหลังห้อง
แล้วทีพวกเธอล่ะได้แต่งหน้าแต่งตัวไปวันๆ
คิดว่าเล่นเกมได้ทำอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้เหรอ
ไม่ได้พูดแบบนี้กับทุกคนหรอกนะพูดให้คนห่วยแบบพวกนายนั่นแหละ
ยุ่งเลยวะแต่พวกเธอก็ได้แค่นี้แหละ
แล้วพวกเธอทำอะไรดีบ้างคนนี้ก็อ้วนคนนี้ก็เตี้ยคนนี้ก็ดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะยิ้มไปตามครูเร็วโอเคได้
เฮ้ยวันนี้อากาศโคตรหนาวเลยโชคดีที่เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยนะเนี่ย เอกสารก็เหลือเยอะจังเลย
คุณครูขาขออนุญาตค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะคุณการ
เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เพื่อนทะเลาะกันค่ะ
ฮะเพื่อนทะเลาะกัน
เฮ้ยยาดาเป็นอะไรอ่ะ
สมน้ำหน้ายังไม่เข้าเรื่องเองพวกเธอ
พวกเธอทำอะไรกัน อ้าวยาดาหยุดร้านรีบพายาดาไปห้องพยาบาลเร็ว
ค่ะครู
พวกเธอ ทุกคนนั่งที่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่าให้ฟังสิ ใครทำอะไร เนี่ยพวกเธอก็โตกันแล้วนะทำไมให้เกิดเรื่องแบบนี้ อยู่กันตั้งม.3 แล้วอ่ะ แล้วอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องได้ยังไง แล้วพวกเธอนะที่ลอกกันบ้านอ่ะทำไมไม่หัดทำเองสักบ้าง จะขอเขาลอกอย่างเงี้ย ทำไมมันไม่ดี ถ้าทำไม่เป็นก็ให้เขาสอนสิ และอย่าใช้อารมณ์ทีหลังให้ใช้เหตุผล เข้าใจไหม ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วแยกย้ายกันกลับบ้านได้ และพวกที่ก่อเรื่องไว้อ่ะ เตรียมตัวให้ดีล่ะหัวหน้าห้องบอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เฮ้อพวกเธอนี่นะมีเรื่องให้ครูเครียดทุกวันจริงๆไหนใครที่ก่อเรื่องไว้เมื่อวานอ่ะออกมายืนหน้าห้อง เออยืนตรงนี้ กอดอก ไป ยืนหน้าให้หน่อย กอดอก พวกเธอสองคนนะจะโดนคนละ3แส้ เนื่องจากทะเลาะวิวาทกัน กอดอกเอาเสื้อกางเกง ทำตัวเป็นนักเลง ไป เรื่องเมื่อวานนี้นะให้พวกเธอจำเป็นบทเรียนว่าอย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหาอีก และครูได้คิดบทลงโทษไปให้พวกเธอแล้วเรียบร้อย จะให้พวกเธอ ไปบำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลา1 อาทิตย์โดยแต่ละวันห้ามพักซ้ำกัน จะใช้เวลาหลังเลิกเรียน เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วทีหลังอ่ะอย่าให้รู้อีกแหละว่าทะเลาะกัน
เข้าใจค่ะ
หัวหน้าห้องบอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เฮ้ยพวกแกนั่นน่ะทำไมไม่มาช่วยกันทำวะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดู
เฮ้ยเงียบปากดีคนอยากจะนอนไม่ทำก็ทำไป
ว่าเธอเป็นไง
มันก็หน้าที่พวกนายเหมือนกันนั่นแหละ
พุธ
ถ้าไม่ทำเราจะไปฟ้องครูแล้วนะ
เธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทำเลยนี่แหละ
ฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
เพื่อนไปหาอะไรกินกันไหมไป
วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไป
จะเล่นกันทำไมอะกลับบ้านแล้ว
แค่นี้เองมีปัญหามากหรอวะ
วันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
โอ้ยโต
อีกกี่เดือนหรือจะกี่ปี
สมน้ำหน้า
กี่หมื่นพันล้าน ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
โอ๊ยใบไม้เยอะจังเลยอ่ะ เออ เหนื่อยเนี่ย พวกแก๊งอันธพาลพวกนั้นไม่เห็นมาช่วยกันบ้างเลย
เออแล้วพี่มาจับหรือยังอ่ะ
เห็นบอกว่าจะทำเวร
มกราก็ยาวนานกุมภาก็เริ่มมามีนาก็ยังเลื่อนลอย
ทำกันสองคนอีกแล้วพวกแกน่าจะพานไม่ยอมมาช่วยกันบ้าง
ก็รู้ว่าเป็นยังไงไม่รู้จักสำนึกหรอก
เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนา
ฮัลโหลเพื่อน
นานไหม
อ้าวทำเวรเสร็จแล้วเหรอ ใช่ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า
เดือนหรือจะ
งั้นช่วยไปจัดกระเป๋าตรงนู้นให้หน่อย
หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
เฮ้ยพวกเธอมีอะไรช่วยเปล่า
มีสิ งั้นนายอ่ะก็ช่วยไปเปลี่ยนน้ำถูพื้นให้หน่อย แล้วก็ไปช่วยอะไรตรงนู้นนะ
เออได้
วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง
เอ้าพ่อสูงไปเลยเนี่ย
ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
อ้าวมาช่วยกันได้แล้วเหรอ
มีอะไรช่วยก็รีบพูดมาดิ
วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กัน
งั้นพวกนายไปเอาขยะตรงนั้นมาแล้วก็ไปช่วยกันเก็บขยะเร็ว
วันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
เฮ้ยพวกแกเรามีงานเยอะ งั้นเราก็รีบทำกันต่อเลยเนาะ
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
เหนื่อยเนาะวันนี้งานเยอะมาก
ใช่แล้ว อ้าวสวัสดี
งั้นเรากลับบ้านกัน
จะกลับบ้านแล้วเหรอใช่
ใช่ บ้านกันกลับบ้านกัน
อ๋องั้นกลับบ้านเหรอ โอเค bye bye
บ๊ายบายขับดีๆ
bye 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 จ้า
นะ
bye bye
บ๊ายบาย
เฮ้ย นี่มันก็ดึกมากแล้วว่ะ
มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย
น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวเรารีบๆเดินจะถึงบ้านเร็วๆเฮ้ยนั่นมันคนเมาเหล้านี่ว่ะเฮ้ยเขาคงไม่ได้เราผ่านนี้ง่ายแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่า
สาวไปไหนจ๊ะ
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ภาคเรียนแล้วนะ พวกเธอก็จะได้ออกไปใช้ชีวิตกันเองสักที อะไรที่มันไม่ดีอ่ะ ก็ที่ผ่านมาเป็นปัญหาชีวิตก็ให้จำไว้เป็นบทเรียนแล้วกันว่าอย่าได้ทำมันอีก อะไรที่ดีๆ
ขอบคุณที่รัก
ที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งกี่ปี ขอให้จำไว้เป็นความทรงจำแล้วกัน
กัน ขอบคุณ
ครูก็
ทุก ครั้ง
ขอให้พวกเธอโชคดีถ้าออกจากโรงเรียนไปแล้ว
ที่คอยกอดฉัน
ถึงครูจะคิดถึงพวกเธอก็เถอะ
ใน วันที่ปัญหา
ถึงพวกเธอจะสร้างปัญหาให้ครูมาก แต่ครูก็รักทุกคน
เธอโถมเข้ามาใส
เรามาถ่ายรูปกันดีก่ว่าเป็นความทรงจำ
จะ ตอบแทนความรัก ที่ฉันได้
มาเร็วๆทุกคน
จาก เธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ
เอานะทุกคนเตรียมนะ 1 2 3ยิ้ม
แต่ขอทำให้ดีที่สุด ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้ จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด